สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาจัดขนมนะคะ ใส่ถุงนะคะ ไว้เตรียมไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ เป็น ถ้าเราไปกดตรงเลยมันเหรอ
เออ ปิดละอีเมลกันนี่
ปิดเพิ่นมัน
ปิดไว้
อืมอ้าว
เอา อัตโนมัติ เออ เปิดละละทีละละ มันเลื่อนละครบคนสาแม่
ครบ ครบสิบ สิบสิบรูปเลยเนาะ
ไก่
ลองเสิร์ฟเบิ่งหนูครบแน่นอน
เอาค่อยเดสะ
แล้วก็เสิร์ฟน้ำเย็นเลยนะ
ค่อยยังเราไปซื้อเอาไม่สามัน
อืม
แม่คือมีเอ็ดนมเสื้อนมผู้หนึงเสื้อนมผู้หนึงเสื้อ
ขนม
ขนมเลยสะ
เออนั่นก็เนี่ยเอนั้นก็ได้
เออ
นะให้น้องวิวซื้อขนมเนี่ยซื้อนมก็ได้
เออ
เออเป็นของคุณจิรนันท์นะคะ ให้มาสามร้อยบาทนะคะ ก็ได้ซื้อ
อืม
นมนะคะนี่นมแล้วก็ ขนมนะคะ
ขนมอันนี้ก็เสื้อ
ก็เลยว่าจะตัดเป็นชุด จัดเป็นชุดแต่ว่าน้องนาดิน้องวีบอกว่า น้องวีจะใส่ขนมเดี๋ยวให้แม่ใส่นมเนาะ
นาดีเด้พระมันหลายองค์
เออ เออพระมีหลายรูป
เออหลายองค์ นี่นี่เบิ้งเดี๋ยวค่อยเอ็ดก่อน
อืม อ่าเอ๊ะ
เอาออกมา
นี่ไงนี่
พระมันพระท่านมีหลายรูป
จ้ะพระท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าภูไม้ฮาว
ใช่เข้าพรรษามานี่พระหลายรูปมาก
มี หลายรูปแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านทุกวันนะคะ บางทีเวลานึ่งข้าวไม่สุกเวลาต้องวิ่งไปหลบหลังบ้านนะ เพราะว่าถ้าเราตักบาตรทุกวันพระท่านก็จะรอนะ พระท่านก็จะแบบว่าเดินผ่านมาก็จะมองว่าเออเราวิ่งไปทันไหมโอ้ยวิว
เอาแม่ เอาแม่ขนมสีชมพูนี่คือได้เท่านี้
ออกไปเออ
แม่ ขนมสีชมพูนี่คือได้เท่านี้
เออมันได้เท่านั้นเพราะว่ามัน อันเมียอีแม่เอากล่องนี้เด้เนี่ยกล่องนี้แล้วก็
อ๋ออัน
แล้วก็มันเบิดนะนะมันเบิดก็เลยเอาตัวนี้เซอร์นี่
มันเบิร์ด
อืม
นี่
อืม
นี่
อืม
เอาอันนี้ผู้หนึง อันนี้ผู้หนึง
มันได้ครบอยู่บ่จ้ะ
ครบเบิ่ง ถือที่เข้าแล้วก็เขาก็ถือกล่องขนมเลยเดี๋ยวจะเอาเสื้อจานมาอื่นเสานะ มาอื่นเสานะเอาเสื้อจาน จะต้องเอ็ดมาอื่นเสา
ยับนู้มันครบอยู่บ่
ครบเพื่อนเนี่ยละเสื้อนะ
น้องวิวน้าเลนาดี
เออ
ส่วนนมก็ใส่นมต่างหากเนาะ
นมก็นี่นมก็เอาไว้นมกว่านมเลย นมก็แล้วจะเอาเสื้อจานใหญ่ มันหนัก
นมก็เหลืออยู่นมก็
เออนมก็อันอีพอเดอินเตอร์เดแน่นเดแน่นก็อยู่นี่ พรุ่งนี้เราจะทำบุญใหญ่นะคะเรา มีเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่โอ๊ยเซอร์ไพรส์วันแม่ด้วยนะคะ เราก็จะซื้อขนมฮอนมาให้คุณแม่อมแล้วคุณแม่ก็จะแค่หว่องนะคะทุกคน
เดี๋ยวนับดูนมก่อนนะ หนึ่งสอง หนึ่ง
มือ
สองสามสี่ห้าหกน่าจะเหลือนะนมก็
เหลือไม่เป็นไรมีคนรอ
ไม่คือเหลือคือจะให้ให้เอาไปใส่ทางขนมนะ
เออ หลายคนอยู่ขนาดน่าจะครบอยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
คอนเซอร์ขนมสีชมพูเลยเนี่ย สีชมพูนะ
เตรียมไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้เนาะเออไปซื้อไข่แผงนึงเอามาต้ม ซื้อไข่แผงนึงแล้วก็ต้ม
ต้ม ต้ม
เอาก็ต้มใส่บาตรไงคนหนึ่งก็ใส่ไข่ไป
ซื้อมาเลยแผงนึงน่ะ
นั่นแหละซื้อมาแผง
ซื้อมาคอยเราเงินรถบัส
มีข้าวใหม่คือซื้อมาแผงนึงแล้วก็เอามาต้มแล้วก็ใส่ไง
ไม่ต้องต้ม
เอาต้มแล้วเนาะมันจะสุกเนาะ
<laughs> มาก็เอาขึ้นเลยโบกรถบัสปิ๊ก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  มื้ออื่นบ่
อืม
ไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัน วันแม่ก็ท่านคงจะให้ขึ้นไปทำบุญที่วัดเนาะ วันแม่ก็คงจะได้ขึ้นไปทำบุญที่วัด
ก็ เตรียมของอีกไปนอนก่อนตอนนี้เด็กๆก็กำลังทำก้อยหอย
ฮะ ฮะ
จัดเด้อ
ฮะ
เมื่อวันจันทร์
จ้า
เลิกก้อยหอยสิมาได้กินเลย
ส่วนน้องนาเดียกับเพื่อนๆก็กำลังทำ ก้อยหอยนะคะ
นอนพาเด้อ
ได้กลับมาบ้านหาเพื่อนๆ
เออ
ก็คงดีใจ ก็คงดีใจคิดถึงเพื่อนๆ
อู้ยนางทำมันแต่บ่
เดี๋ยวคือว่าหอยบูด
หอยหนอง
มีเกม ลอยเดี๋ยว
กำลังต้มหอยที่จะก้อยหอยกันนะคะตอนนี้ เสื้อเก๋ออยู่ลุต้มหอยนะ
เออว่ะ มันก็ข้าวเลย มึงไปเอสไหม
ใส่เกลือใส่ตะไคร้ลงไปเลย
หอยขี้มึงไปเอส มึงไปเอส
ตอนนี้นะคะน้องๆนะคะก็ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
จิ้มหอยนะคะเพื่อที่จะทำก้อยหอยเนาะ
เอามาทำไมหอยเนี่ย แล้วค่ะ
หอยมันหอยมันตัวเล็กไม่ต้องหั่นเลยลูกเอาเป็นตัวเลย
อันนี้นะ มันคือหอยหรือว่าคืออะไร
หอย
หอย
มันเอิญว่าเดี๋ยวว่า
หอย
มีที่มันปิ่ง
ปิ่งเอาเลย
ปิ่งมันอยู่ในอันนี้วะ
มีแม่
จะบ้าตาย มีตรงนั้นนะเห็นกูเห็นตอนนี้แล้วแหละยานเลย เห็นดิ
หอยที่เก็บมาจากนานะคะ
เพื่อนี่นะเพื่อเอาออกมา
หอยเขาเรียกว่าหอย
สิเลยอ่ะเออ
หอยโข่งเนาะหอยโข่งหอย
ไม่เอากี่เอา
เออแค่
อีอ้ำมันเถอะ
แค่หมดเลย
<laughs> ไปไปไป
เพื่อนเพื่อนน้องนาเดียนะคะ
ไปไป กูก็ไม่เป็นอะไร
ไปอีก
เสาเย็นน้ำอ่อนในเสา
อุ้ย
อ้าวมันน้อยนะน่ารักอ่ะ
กูเหยียบแล้ว กูเหยียบมาหอ
ไฟมันมัวมัวนะคะไฟมันสว่างไม่พอฮะ
แม่ป้าเสร็จเหรอ ป้าเสร็จ
เออ
ผ้าเช็ดบลุ
อืม
มันได้นะลูก เสื้อตัวนะ
กูยัง
ซิโลอ๋อ
อันทิมสิเลย
อันนี้บอก
เออจ้า
เป็นเป็นตาเตะแห้งอีก
เช็ดเลยลูก
ทิมสิเลย
คือแม่ดาก็บอกช่างไฟให้เขามาเดินไฟให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นไฟหลอด
กูโดนไปแล้ว
หลอดเสียบเอาเนาะ มันไฟสว่างไม่พอนะคะ ก็เลยไปให้ช่างไฟฟ้าเข้ามา ให้เขามาเดินไฟให้ไฟครัวแล้วก็ไฟห้องน้ำ ติดสักสองหลอดมันจะได้สว่าง
บีบไปแล้ว
หลอดนู้นหลอดนี้ แสงสว่างมันจะได้พอ
เก็บไว้หน้าไว้เจออันก้อยเด้อเออกูได้เอออามกูขึ้นได้แล้วหมดเลยบอก
น้องๆเขาก็ ทำกินกันนะคะ ก้อยหอยเนาะเพื่อนๆน้องนาเดียนะคะ
หมดแล้ว เออได้อยู่
เพื่อนๆน้องนาเดีย
มีรถอ่ะ เปิดเลย
ถ้าเขามาขายแมลงภู่แม่ดาว่าจะซื้อหอยแมลงภู่ให้เขาได้กินกันเนาะ
เอาละสู ยา
ฮะ
เอาไปเจอนี่
เออ
มืดแค่นี้บ่มันน่ะ
เบอร์เลยเบอร์น่ะ
มะนาวมันไหลอยู่ดิ
โอเคบีบีไปเลย
คั้นเลย
เด้อ เจ็บมือเดี๋ยวอีดอก
ขี้มันน่ะกินไม่ได้เลย
อีอัน
ปกติถ้าถ้ามันสุกแล้วไม่ต้องเอาออกตามมันนะมันมันไม่เมาแต่ว่าถ้าดิบมันจะเมา
หึ
ถ้ามันดิบถ้าเอาก้อยดิบมันจะเมาแต่ว่าถ้า
เอาของแม่มึงคือเมาซะ
กูเคยกูเคยกินนะ
ถ้ามันสุกแล้วเราก็จัง
มาเลย
พวกกูพาเอ็ดนะ
เราก็กินอยู่เด้มันสุกแล้วเราก็ต้มกินกับตำมะหุ่งอยู่เด้
อืมแม่บ่เห็นมาอ๋อ
ก็เอาออกจะนอน
มันจะเห็นอยู่ป่ะจ๊ะ
นะ
มันเห็นอยู่ป่ะตามันนะ
ตุ่มมีหัวจังตามัน
ที่รู้ไม่รู้จักตามมันเลย
นั่นแล้วมันมีเห็น
มันมีได้อะ
อีดอีดอีดจริงจังบ่ตายแล้วนะ
อืม
ซิโล
เห็นบ่
นี่แมนบอกนี่
เนี่ยเรากินกินไปโลด
สาวดีๆเลยมันไม่เมาหึงบ่
มีเมาเฮาก็เฮาก็ต้มจำแจ่วอยู่เด้เออ
เจ้าเคยกินบ่
หืม
เฮาก็ต้มจำแจ่วอยู่เด้
เดี๋ยวนี้
เนี่ยดอก
ก็เราต้มสุกแล้วมันไม่เป็นอะไร
ทำสุดเลย
กินแต่อันนี้มึงดู
มึงลองกินมึงดูอีวิวมันเป็นอะไรเลย
ก็หอย
เออมันก็เป็นหอยเหมือนเดิม
เนี่ยดอกก็เซ่ๆน้ำเดียว
ดีดีดี
พัดวะ พัดตัวตา
น้ำมันดีๆเท่าแบบก็เซ่ๆอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ